เหตุผลที่ทำไมเราถึงไม่ควรซื้อยาถ่ายพยาธิกินเอง ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ รูปนี้นะคะ เป็นรูปของอวัยวะในร่างกายของเรานะคะ ที่ถูกพยาธิชอนไชเห็นแล้วขนลุกกันไหมคะ ก็อาจจะเกิดจากการที่เรากินผักดิบที่มันปะปนไปด้วยไข่พยาธิรวมถึงพยาธิตัวตืดนะคะ ยังพบได้ในเนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัวดิบด้วย พยาธิตืดหมูค่ะ มันจะมีลักษณะเป็นเส้นแบนๆ ภายในนั้นนะคะ จะมีไข่พยาธินับหมื่นหมื่นถ้าเราเผลอไปกินพยาธิตัวตืดเข้าไปนะคะ กระเพาะอาหารจะหลั่งน้ำย่อยออกมา ย่อยป้องของพยาธิตัวอ่อนของพยาธินะคะ มันก็จะชอนไชไปที่กระเพาะอาหาร แล้วมันก็ชอนไชไปตามส่วนต่างๆของร่างกายแบบรูปนี้เลย พอมันไปอยู่ส่วนไหนของร่างกายนะคะ มันจะไปสร้างเม็ดกลมๆใสๆหรือเราเรียกว่าเม็ดสาคู ต้องบอกว่าการที่พยาธิมันเข้าสู่ร่างกายมนุษย์อะหลักๆมาจากการกิน ซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือพยาธิจะไชเข้าไปอยู่ในลำไส้เรา ส่วนเนี้ยเราสามารถทานยาถ่ายพยาธิได้ ส่วนที่สองก็คือพยาธิจะชอนไชไปยังตามส่วนต่างๆของร่างกาย ทีนี้เหตุผลที่เราไม่ควรซื้อยาถ่ายพยาธิมากินเอง ถ้าเราซื้อยาถ่ายพยาธิมากินเองแล้วมันไม่ถูกต้องกับตัวพยาธิ อย่างเช่น เราอาจจะเป็นพยาธิตัวตืดแต่